สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เอา เดี๋ยวคลิปนี้ครับพามาเบิ่งจอห์นเดียร์ ห้าศูนย์ห้าศูนย์ ดี นะครับผม เดี๋ยวลองคอปู่ไว้นำนะครับคอปู่ ใส่เกียร์ เอ สาม เลย เอ สาม ทั้งเร็ว อันนี้น่าจะเป็นเกียร์ เกียร์เกียร์สองครับเกียร์โลสองนะครับบ่เร็วปานใด ต้องเกียร์ เอ สาม ตั้งสิเร็ว เพราะคันนี้ใส่ยางหน้าเป็น เก้าจุดห้า ครับรอบมันจะเร็วในจักหน่อยหนึ่ง มีเวียดนาพร้อมครับ ผมมีอย่างไรครับพี่น้องพามาฟังเสียงเทอร์โบเนาะข้อปู อันนี้เป็นข้อปูแบบหอนยาวเนาะตัวนี้ มันแล้วแต่สูตรครับพี่น้องมัน ที่ว่าเนาะแต่ว่าหอนดีครับตัวนี้ คันนี้มีเวทหน้าเวทคางนะครับผมเวทหน้านี่เจ็ดสิบโล นะครับเวทหลังนี่คางละห้าสิบเอ้ยคางละสี่สิบแปดกิโลนะครับ อันนี้แค่ เอ สาม นะครับบริยามแห้ง รอบประมาณพันพันน้อยๆพันสองพันสาม ถ้าพันหานี่ เทอร์โบทำงานพอดีครับพอดีเร็ว สำหรับหาศูนย์ศูนย์ดีแต่ว่า ถ้าผู้ใดนะครับใส่อยู่นะครับสำหรับหาศูนย์ศูนย์ดีนี่ ถ้ารอบบ่ถึงปัญหานี่กินน้ำมันแน่นอนครับ สำหรับรถสำหรับรถเทอร์โบนะครับผมว่าแต่รุ่นใด ถ้ารอบต่ำกว่าพันหานี่มันเทอร์โบมันยังมาทำงานนะครับ การกินน้ำมันนี่มันมันจะเปลือง น้ำหนักคันนี้รวมอุปกรณ์ก็จะน่าจะอยู่ประมาณสามตันนะครับ ด้านหลังเป็นของเอ่อเคนเอลนะครับแท่งหลี สามโค้งสี่ ยางหน้าเป็น เก้าจุดห้า ขอสิบแปดครับยางหลังเป็น สิบ สิบสี่จุดเก้านะครับขอยี่สิบแปด กำลังพอดีครับซ้ำนี่ พอดีงามครับ ใส่ใหญ่กว่านี้ครับ รถมันกับผมมีแห้งไปเนาะยางหลัง อันนี้คือยางเดิมครับผมจากโรงงาน เปลี่ยนแต่ยางหนาไหมนะครับผมแต่ว่าไอ้ ยางหนานะครับผมพูดได้ว่าใส่แล้วมีปัญหาบ่มีครับเพราะว่ายางมันเป็นขอบคือเก่าเนาะ มันก็สูงขึ้นมาหน่อยนึงแต่ว่ามันก็บ่มีปัญหานี่แหละครับใส่มาจนอยู่ ก็ยังบ่เห็นเป็นหยังเลย <laughs> นะครับเสียงเฟื่องเสียงหยังก็ปกติครับ บ่บ่ได้ดังโคขาดโคขาดนะครับผมเสียงเฟื่องปกติอยู่ สัมผัสมันใหญ่ขึ้นครับ แต่ว่าสูงขึ้นอยู่หน่อยนึง เทอร์โบตัวนี้ดังดีแฮงเลย คอปูตัวนี้ งานดินแห้งนี่ยกให้เขาครับปรับให้ปรับหน้า แต่ว่างานหน้าน้ำนี่บ่ค่อยสู้ครับเพราะว่าน้ำหนักมันสามตันกว่าเนาะ อยู่ประมาณสามตันนั่นแหละ นะครับ ผมคิดว่าน่าจะอยู่ประมาณนั้นนะครับประมาณสามตันนี่แหละหรืออาจจะบ่ถึงเนาะ เพราะว่าคันมันใส่เวทหนาพร้อม ราคาเป็นราคาใหญ่ครับราคา อือหือ เดี๋ยวมาอยู่มุมนี้ครับ ช่วงนี้บ่ค่อยมีงานดันงานไถนะครับเลยบ่ค่อยได้ลงคลิปเนาะ <laughs> เพราะว่า <coughs> คันสิถ่ายแต่คูโบต้าครับ มันก็หลายแล้วนะครับมันก็บ่ยอดวิวก็บ่บ่เท่าไหร่เนาะ ผมก็เลยบ่ค่อยมันปานใดนะครับ ถ้าถ่ายจอห์นเดียร์นี่ใครเนี่ย <laughs> เพราะว่าคูโบต้านี่บางคลิปมันก็ มันแล้วแต่รุ่นแม่ครับแต่ เอ็ม ยู สี่เก้าหกสองที่คนก็เบิ่งดีอยู่ผมว่า เก็บงานนะครับ งานเก็บพื้นที่มันเป็นหลุมเป็นบ่อแถวนี้ นะครับแต่พอเพิ่นมาดุดไว้ เพิ่นดุดแล้วมันบ่หาบนะครับก็เลยเก็บงานให้เพิ่น อาศัยร่องเสียงทอพร้อมครับ เสียงอันครอบผูเนาะ ไปมีดของที่ที่เฟิร์สครับ กำลังสวยเลยซ้ำนี่ แต่ว่าม้วนดินบ่ค่อยดีปานใดนะครับถ้าม้วนดินดีนี่ต้องหน้าสาครับใบมีดนี่บ่ได้แต่งเลย ว่ากินที่เต็มม้วนแล้วนี่ ยังยังบ่สู้หน้าสานะครับผม <laughs> ณณตอนนี้นะครับผมจากที่ผมไปลองใส่มานี่หน้าสาม้วนดินดีขนาดเลยใบมีดนี่แทบจะบ่ต้องแต่งนะครับ เพราะองศาของเพิ่นมันมันนอนดีเนาะ ปักลงปุ๊บนี่คือม้วนเลยบ่หาตะสอดกับกีนะครับ ตัวนี้บ่บ่ม้วนปานใดแต่ว่าก็ม้วนอยู่ครับ แต่ว่าถ้าม้วนดีดีต้องหน้าสา อันนี้อาศัยว่าหอบดินได้หลายครับ อ่าก็บ่ถือว่าหลายแห้งแต่ว่าคันจะได้หลายอีหลีต้องต้องแสงกึ่งนะครับผมโอ้ยใบมีดแสงกึ่งเนี่ยบักใหญ่เลย แต่ว่าก็กำลังมันก็ไปได้อยู่เลยล่ะครับผมไปลองมึงมาก่อนนี่แสงกึ่งก็ได้ แสงกึ่งนี่น่าจะ นี่น่าจะเมตรเก้าสิบนะครับแสงกึ่งหรือหรือเท่าไหร่ผมก็จำบ่ได้ประมาณนั้นล่ะ บ่ใหญ่ครับแสงกึ่ง คันใส่ยางหนาซ้ำนี่แสงกึ่งนี่ไม่มีเด้อโอ้สมส่วนครับพอดีงามเลย คือว่าแหละครับผมแล้วแต่ผู้มักเนาะ งานบ่ค่อยมีครับช่วงนี้มันหน้าฝนแล้วนะครับ รถส่วนใหญ่จอดนะครับผมเบิดหน้าหน้าแล้วก็จอดกัน นะครับลงงานอีกทีนึงกับพุ่นแล้วครับเกี่ยวข้าวแล้วนะครับผมปรับให้ปรับหน้าเนาะ จังสิได้เบิ่งกันอีกยาวๆ จอห์นเดียร์จอห์นเดียร์ ยกหางได้สูงครับจอห์นเดียร์ ผ่านสาม ยกน้ำหนักที่ปลายแขนในที่ หนึ่งพันหกร้อย กิโลกรัมนะครับผม เครื่องยนต์เป็นเครื่อง สองพันเก้าร้อย ซีซีครับมีเทอร์โบ คือรูปทรงต่างๆนี่ก็เอาเป็นว่า กับสี่สิบแรงขึ้นมานี่สี่สิบแรงจอห์นเดียร์นะครับผม ไปจนถึงรุ่นห้าสิบแรงของจอห์นเดียร์นี่สเปคนี่เดียวกันครับ อาจจะมี จุดต่างเล็กน้อยนะครับผม อย่างเช่นหนึ่งล่ะคือเทอร์โบนะครับที่มันต่างกัน แต่ส่วนระบบเกียร์ ระบบนู่นนี่นั่นต่างๆก็ คือกันหมดเลยนะครับผม ตัวรถนี่อันเดียวกันน้ำหนักนี่ซ้ำกัน นะครับขาดอยู่ สี่สิบนี่ขาดอยู่จักโลประมาณสิบกว่าโลนะครับผมก็ซ้ำกัน ไปเลยรถพอละ แต่ผมหากท่านใดที่เข้ามาชมแล้วนะครับก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube นะครับผม บิ๊ก เทรกเตอร์ นะครับไปนำแน่ เอาเดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปเบิ่งหนังกาอย่าลืมฝากกดติดตามไว้นะครับผมเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับหากท่านใดที่สนใจอะไรจอห์นเดียร์นะครับหรือว่าของแต่งเช่นข้อปูหลังคาใหญ่นะครับดามตอใบมีดไฟกิ๊กก๊อก นะครับก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับเอาเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับผมผมต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับ